JK โนสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอบ้านสำหรับตอบโจทย์การอยู่อาศัยนะคะ พื้นที่ 67 ตารางวาค่ะ ราคาบ้านเป็นประกาศโดยตรงจากเจ้าของเลยด้วยนะคะ บ้านสวยในเมืองขอนแก่นทำเลที่ดีค่ะ แปลงนี้นะคะ บ้านเดี่ยวขอนแก่นค่ะ พื้นที่เยอะๆ อยู่ใกล้สนามบินขอนแก่น อยู่ใกล้มินิบิ๊กซี โลตัสโกเฟส เซเว่น ตลาดเย็นบ้านหนองหลุบ เนื้อที่ขนาด 67 ตารางวานะคะ ราคา 2,500,000 บาท ราคานี้พร้อมค่าโอนนะคะ พร้อมโอนค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถยนต์ได้ประมาณ 2 คัน แถมแอร์ 2 เครื่อง แถมเครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง แถมถังน้ำ 2 ถัง และปั๊มน้ำด้วยค่ะ ตัวบ้านภายในสวยพร้อมอยู่ได้เลยนะคะ สภาพดีมากค่ะทุกท่าน พร้อมอยู่ได้เลยแบบไม่ต้องรีโนเวทนะคะ พื้นที่เยอะด้วยค่ะ และทำเลก็ยังอยู่ไม่ไกลจากสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆด้วยนะคะ ตอบโจทย์สำหรับการอยู่อาศัยเลยทีเดียวค่ะ ทำเลแบบนี้แหละค่ะที่เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยและหลายๆท่านตามหานะคะ สนใจติดต่อนัดชมแปลงจริง หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป JK โนใส่ข้อมูลเบื้องต้นให้ไว้ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ